ยายก็มาหา ยายมาหาวิวสวยๆนะพี่น้อง วิวสวยๆจ้าชมวิวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ เห็นเนาะค่ะเนาะถ้าน้ำเยอะจะมองไม่เห็นหินเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำแห้ง เห็นแต่ก้อนหินพี่น้องค่ะ ก้อนหิน นี่ นางแช่น้ำคือเก่ามื้อนี้บ่ได้มาหากินเด้อพี่น้องเด้อ พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ มาเสริมเย็นมาเสริมหินเนาะค่ะเนาะถ้าน้ำเยอะจะมองไม่เห็นหินเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำแห้ง เห็นแต่ก้อนหินพี่น้องค่ะ ก้อนหิน ขอบคุณขอบคุณนะคะที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ ก้อนหินพี่น้อง เย็นอยู่พี่น้อง ไปมองไหนก็น้ำแห้งพี่น้อง วันหยุด เป็นเหตุงานโรงงานเป็น เป็นออกมาหาอาบน้ำพี่น้อง ยายก็สิมาอาบน้ำเย็นชื่นใจ โอ้ นี่พี่น้องโอ้ยรองเท้าหลุดอีกเลย เย็นอยู่พี่น้อง หากินข้าวปลา หากินข้าวปลาพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ นี่ นางแช่น้ำคือเก่ามื้อนี้บ่ได้มาหากินเด้อพี่น้องเด้อ พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ มาเสริมเย็นมาเสริม เย็นอีหลีเลยพี่น้อง เย็น เย็น น้ำมันบ่ค่อยมี รองเท้าหลุดพี่น้อง น้ำอันเพิ่นออกมาจาก มาจากทาง รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด คลิปนี้ก็ ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ รอชมคลิปหน้าต่อไปจ้า เราย้ายที่พาล่องเที่ยวทางไหนอีก เย็นอยู่พี่น้อง ก้อนหินพี่น้อง เย็นอยู่พี่น้อง เย็นอยู่พี่น้อง มารับชมเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า นี่ก็ ทำนี้เด้อค่ะเด้อ รอชมคลิปหน้าต่อไปจ้า เราย่าที่พาล่องเที่ยวทางไหนอีก สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะทุกคน ชมบรรยากาศพี่น้องชมอีกแล้วชมวิวชมวิว ขอบคุณขอบคุณนะคะที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะทุกคน ชมบรรยากาศพี่น้องชมอีกแล้วชมวิวชมวิว อยู่บ้านมันห่อนแดดพี่น้องมึงเนี่ยวันหยุดเพิ่นพาครอบครัวมาเล่นน้ำแต่ว่าน้ำบ่ค่อยมี มันเป็นหิน พลา เขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อำเภอนาดี อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนเนาะค่ะเนาะ น้ำจะไหลลงมาจากเขาใหญ่ หินเนาะค่ะเนาะ ถ้าน้ำเยอะจะมองไม่เห็นหินเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำแห้ง เห็นแต่ก้อนหินพี่น้องค่ะ ก้อนหิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะทุกคน ชมบรรยากาศพี่น้องชมอีกแล้วชมวิวชมวิว พี่น้อง แช่น้ำเย็นๆพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาหาปลา มาเล่นน้ำมาอาบน้ำพี่น้อง น้ำอยู่ทั้งเขาของรองเท้าหลุดหรือเปล่า น้ำเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยมี แต่ก็พอได้อาบอยู่ค่ะ เย็นอีหลีเลยพี่น้อง เย็น เย็น น้ำมันบ่ค่อยมี พี่น้อง แช่น้ำเย็นเย็นพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มาหาปลา มาเล่นน้ำมาอาบน้ำพี่น้อง น้ำอยู่ทั้งเขาของรองเท้าหลุดหรือเปล่า รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด ยายก็สิมาอาบน้ำเย็นชื่นใจ โอ้ นี่พี่น้องโอ้ยรองเท้าหลุดอีกเลย เพิ่นฮ้อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานพัก ผ่อนพักผ่อนเพิ่นก็อยากมาเที่ยวมาลูกหลานอาบน้ำ เย็นอีหลีเลยพี่น้อง เย็น เย็น น้ำมันบ่ค่อยมีเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ อำเภอนาดี อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนเนาะค่ะเนาะ น้ำจะไหลลงมาจากเขาใหญ่ อยู่บ้านมันห่อนแดดพี่น้องมึงเนี่ยวันหยุดเพิ่นพาครอบครัวมาเล่นน้ำแต่ว่าน้ำบ่ค่อยมี มันเป็นหิน ร้านเย็นจ้า ร้านอยู่เทิงๆครอบครัวเพิ่นแต่ละครอบครัว เห็นไหมพี่น้อง โอ้โอ้ เพิ่นมากินข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวบ่าย มันเห็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าน้ำเยอะจะมองไม่เห็นหินเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำแห้ง เห็นแต่ก้อนหินพี่น้องค่ะ ก้อนหิน เย็นอยู่พี่น้อง เย็นจ้า ร้านอยู่เทิงๆ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน สวัสดีนะคะทุกคน ชมบรรยากาศพี่น้องชมอีกแล้วชมวิวชมวิว อยากจะสิมาอาบน้ำเย็นชื่นใจ โอ้ นี่พี่น้องโอ้ยรองเท้าหลุดอีกเลย หาอาบน้ำเดี๋ยวไปกินส้มตำกันพี่น้องจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ก้อนหินพี่น้อง เย็นจ้า ร้านอยู่เทิงๆ เย็นอยู่พี่น้อง หากินข้าวป่า หากินข้าวป่าพี่น้องค่ะ น้ำเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยมี แต่ก็พอได้อาบอยู่ค่ะ รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด ยายก็มาหา ยายมาหาวิวสวยๆนะพี่น้อง วิวสวยๆจ้าชมวิวนะพี่น้องเด้อโอ้มันเห็นเนาะค่ะเนาะ ถ้าน้ำเยอะจะมองไม่เห็นหินเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำแห้ง เห็นแต่ก้อนหินพี่น้องค่ะ ก้อนหิน นี่ นางแช่น้ำคือเก่ามื้อนี้บ่ได้มาหากินเด้อพี่น้องเด้อ พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ มาเสริมเย็นมาเสริม รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด เพิ่นฮ้อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานพัก ผ่อนพักผ่อนเพิ่นก็อยากมาเที่ยวมาลูกหลานอาบน้ำมารับชมเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า ยายก็สิมาอาบน้ำเย็นชื่นใจ โอ้